ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
พีช พชร สุดเฟี้ยวนุ่งสั้นพอยขา เปิดมิติใหม่สายแฟชั่นจัดจ้าน เป็นอีกหนึ่งหนุ่มสายแฟชั่น พีช พชร ที่ใครๆก็ติดตามไอจีจะรู้กันดีว่าการแต่งตัวของหนุ่มพีชนั้นมีหลากหลายแนวแต่ที่น่าจะตลก และแนวสัสๆเห็นจะเป็น แฟชั่นที่แหวกแนวกว่าครั้งไหนๆเพราะมีการใส่เสื้อยืดเอวลอย กางเกงขาสั้น ดึงถุงเท้าสูง แถมท่าโพดเก่งตูดกระดกก้นทำหน้ากวนตีนไปอีกแบบถึงขนาดบรรดาเพื่อนดารา ยังเข้ามาแซวว่า คงไม่มีใครที่ทำได้แบบนี้แล้วจริงๆแถมยังได้ใจแฟนๆไปไม่น้อยอีกด้วย หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยไปเลยค่ะ